สวัสดีครับวันนี้ ที่สำนักของลุงชาติ ลุงชาติล้านนาตอกเส้น ตอกเส้นเพื่อสุขภาพ มีพระภิกษุสงฆ์หลวงตา มาหาลุงชาติ หลวงตาเป็นอะไรมา
ปวดขา ปวดขาปวดหลังอะโยมโอ้โห เมื่อก่อนนี้ลุกไม่ได้เดินไม่ได้ก็ได้แต่โยมเนี่ยเคย
โยมอะไรอะ
โยมปู่ชาติเนี่ยเออช่วย ช่วยอนุเคราะห์ หลายครั้ง ไม่เกินสามครั้งมั้งหายสนิทปิดทิ้งไปเลย เนี่ยมันตึงหมดโอ้โห
ตึง
จะนั่งก็โอยลุกก็โอย
เดี๋ยววันนี้ลุงชาติจะบำบัดอาการให้หลวงตา นะบำบัดเพื่อสุขภาพ นะตอกเส้นเพื่อสุขภาพให้หลวงตาเดี๋ยว ไปดูกันครับ
ฮะ เมตตามหานิยม ไม่เจ็บไม่ไข้
ฟ้องด้วยกันเลยสามองค์
ร่างกายอุดมสมบูรณ์
อ้าว นอนลงเลย ปวดหลังใช่ไหม หลวงตาปวดหลัง
ปวดหลังปวดขา
นอนคว่ำได้ไหมหรือว่าจะเอาขาก่อน
ได้ ขาก่อน
เอาขาก่อนนะอ้าวงั้นเดี๋ยว
ตำน้ำพริกปลาร้า
เดี๋ยวตอกเส้นคือตอกที่ขาหัวเข่าก่อนมันงอไม่ได้ใช่ไหม
งอได้เลยมัน
ผักชะเอมด้วยหนูมาจากบ้านผักชะเอมต้มเนาะแต่กินดิบอร่อยกว่า
แล้วเป็นไง
งองอได้
ใช่ไหม
โอ้โหลูกสะบ้าไม่ขยับเลยอะ
อืม
นั่นแหละชะเอม
เนี่ยลูกสะบ้าไม่ขยับเลย
เนี่ยนอนนั่งพับเพียบก็ไม่ได้
นั่งพับเพียบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบำบัดตรงนี้ก่อนนะ
หนูนั่งตรงนี้ได้ไหม
ช่วยหลวงตาหน่อยครับนะเดี๋ยวลุงชาติจะจัดการให้นะ
ตัวเรียกต้นนกบริจิ โอ้โหอ้าว อ่า
ขามันตึง นั่งสวดมนต์ไม่ได้สิ คุกเข่าไม่ได้เลย
คุกเข่าไม่ได้ครับพักเที่ยงไม่ได้เลย
ฮะ
ขัดสมาธิถ้าชั่วโมงหนึ่งมันต้องปวดเน็บกินอีก
ร้องอ่ะ นี่ไม่เจ็บ ใช่ไหม พรุ่งนี้วันพระนะ พรุ่งนี้วันพระ ไปวัดนะ โอ้โห
วัดเนี่ยเหรอจ๊ะ
นี่เบาๆไว้เนี่ย
นะ เป็นฉันทำไม่ได้นะ
อ่า เป็นไงหลวงตา ฮะ
ไม่เจ็บอ่ะ
ไม่เจ็บแล้ว
อืม
อ้าว หลวงตาไม่เจ็บแล้วครับ
ชีวิตยืนยาวไปหมื่นหมื่นปี ไม่ โอ้โห โอ้นี่มันเรื่องจริงนะเนี่ยโอ้โอ้ดีดี โอ้โหไม่ เมื่อกี้เหมือนใจจะขาด
แล้วตอนนี้
ตอนนี้มันไม่เจ็บแล้ว
นะหันหน้ามาทางนี้มองกล้องเลย
อ้าวโอ้โหไม่เรื่อง
เห็นไหม เป็นไงบ้างหลวงตา
มันไม่เจ็บ เมื่อกี้โอ้โหมัน สงสัย เส้นมันจะขอดเนี่ย
นะอ่าตอนนี้เบาขึ้นแล้วนะ
อาจจะโอ้
อ่าเดี๋ยวทำต่อนะ
ดีจังเลยพวกคุณเอ้ย
เออ อ่าให้หลวงตาลองเดินดู
โอ้ข้าวเบาเลย
อ่ะ
ข้าวเบา
อ่ะอ้าว
ข้าวเบา ไม่หนักแล้ว
<laughs>
ตำน้องอีกหน่อย
อ้าวเหลืออะไรอีกหลวงตา
หลังกับน้องนี้
เอาหลังกันน่องเอานอนคว่ำ
นอนคว่ำเลย
บำบัด เพื่อสุขภาพครับนะ อันนี้หลวงตา นั่งสวดมนต์ไม่ได้งอขางอเข่าไม่ได้ตอนนี้ขาเข่า เบาดีเดี๋ยวเหลือน่องนะครับทำน่องกับหลังนะน่องกับหลัง เอาครับ ทำต่อ <laughs> ไม่ได้บุญครับบุญกุศลนะอย่าลืมครับนะถ้าใครจะดูดวงส่วนตัว ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สอง สี่ สาม หก เก้า เหมือนเดิมนะครับดูดวงส่วนตัวยังเหมือนเดิมครับนะลุงชาติล้านนาตอกเส้นลุงชาติตอกเส้นล้านนาแล้วแต่จะเรียกกันครับ นะ บำบัดอาการครับตอกเส้นเพื่อสุขภาพวันนี้หลวงตามาหามาบ่อยครับเนี่ยมาบ่อยแต่ถ้าเป็นนะถ้าไม่เป็นไม่มาหรอก <laughs> อ่า
อืม
ถึงตรงไหน
ธรรมดานั่งอย่างนี้ไม่ได้
โอเคนั่งแบบท่านี้ไม่ได้ ตอนนี้ได้นะอ้าวหน้าขายังตึงอยู่ อ่า
ตึงอยู่อ่ะ
นั่งอย่างนี้ไม่ได้
ขอย้อนเลย
อ่าหน้าขาตึงอยู่ อ่าลองดิ ตานั่งดิอ่า นั่งพับเพียบให้เรียบร้อย ปวดหลังอีกไหม มันแข็งมันขืน
เออเออเออ
อ๋อโอเคแต่โคกข้าง ยืดได้แล้วอ้าว อ่าลองคุกเข่าสิล่ะ นะ
อย่างนี้
คุกเข่าก่อน อันนี้หลวงตาหลวงตาบินจะทดสอบคุกเข่าแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังคุกเข่าไม่ได้เอาละ ขานต้องแดงได้ละกราบพระคุกเข่าได้ ตึงนิดหน่อยเป็นมานานเป็นมาเยอะ ย่อตัวลงได้ไหม ได้แค่นั้นเหรอ ลงไปอีกไหนลงลงอีกได้ป่ะ ไม่ได้ <laughs> เออแล้วนั่งนั่งพับเพียบล่ะ
เรานั่งไม่ได้
นั่งพับเพียบอ่ะ นั่งพับเพียบ โอ้โห อ้วนจัด
จับนี้
อ่าขึ้นตรงมาหน่อยใช่ไหม
กดตรงนี้กดตรงมาปวด
ตึงตึงไหน
จับข้างเดียวเลย
ข้างนี้
เอาแล้วพับพับอีกข้างหนึ่งได้ไหม
ก้มก้มก้มลง
เดี๋ยวความ
อ่าลองพับอีกข้าง
ก้มลง
ดูที่มันจะตึงเท่ากันไหม
ถึงไหม
เอว โอเคโอเค
เอาแม่กินเข้าไปนี่แม่เป็นไรกินไม่ได้มันร้อนผมร้อนว่ะ
เมื่อกี้นี่มานะโยมแต่นี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะโยมนะนี่เรื่องจริง ใครเชื่อก็เชื่อแต่มาเชื่อ แต่เรื่องของโยมโยมไม่เชื่อโยมอยากจะทุกข์ทรมานก็เรื่องของโยมนะฮะ
เดินดีนะ
เมื่อกี้อาตมานี่หงิกมาเลย
มาเลยเมื่อกี้แย่เลย
อ่า เป็นไงหลวงตา เดินดีแล้ว
ก็ ดีขึ้น
ตอนมาเป็นไง
มาก็เหมือนคล้ายๆหงิกมาแล้ว
นะงิกเมื่อไหร่
<laughs> ตอนมาก็ไม่ดี
เป็นอะไรบ้างตอนที่แรก
แต่แรก ปวดหัวเข่าหลังตึง
อ่า
นั่ง ไม่ได้
อืม
ปวดตึงไปหมด
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่าคุยกับโยมไม่ใช่อาตมา มาเชียร์หมอหรอก นี่มันเรื่องจริงนี่ นี่นะโยมนะ ตอนตอน ก่อนคาตมาสวดมนต์ก็ไม่ได้ต้องนั่งเก้าอี้
อ่า อ่ะ
นี่โยม
อาตมาได้แล้ว
ไม่ไม่ธรรมดานะโยมนะก็ ขอบอกโยมเท่านี้แหละโยมเชื่อก็เชื่อ ถ้าโยมไม่เชื่อก็ตามใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวถามหลวงตาก่อน
เอาถามดิมันนั่งเก้าอี้ไหม
หลวงตา
อยู่วัดด้วยกัน
เขา หลวงตาหลวงพี่เขาเป็นอะไรมา แล้ว
ปวด
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
นั่นแหละ
อืมตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
นี่ ได้จากลูกศิษย์หลวงตาใช่ไหม
ใช่เออ
ใครอะลูกศิษย์หลวงตาเนี่ย
<laughs> เออในชาติ
ปู่ชาติลุงชาติ
เออ เออปู่ชาติ
นั่นแหละครับนะ ก็ลุงก็ดีใจด้วย นะได้บำบัดอาการของหลวงตา นะก็หลวงพี่บินหลวงพี่นี่แหละนะนะอยู่วัดอะไรนะ
หนองสันแต่โยมไม่เชื่อก็เข้าไปดูก็ได้ใน ติ๊กต็อก ของอาตมา
อันแน่ <laughs> หลวงตามี TikTok ด้วย นะครับตอนนี้พระภิกษุสงฆ์ที่ป่วยอาพาธ อาการที่ท่านพูดมานะครับท่านจะดีขึ้นอาการทุเลาดีขึ้นแล้ว ลุงชาติตอกเส้นล้านนาก็ดีใจด้วยขอบคุณครับขอให้หลวงตาสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอให้เจริญ เจริญพรขอให้โยมมีความสุขความเจริญนะคิดถึงใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาลูกศิษย์ลูกหา ให้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ไอ้แปดล้านร้อยล้านวิวนะคุณโยมนะสาธุนี่เรื่องจริงเด้อโยมเด้อ